เรียกลุงอย่างเงี้ยนะ เรียกลุง
อ๋อ สวัสดีค่ะ วันนี้พาแอดมินช่อง เที่ยวกันเลยกับตะเวน เที่ยวทั่วไทย มากินข้าวค่ะ อยู่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นร้านอาหารและ ร้านกาแฟ
เราเข้ามาดูด้านในกันนะคะ ด้านในจะเป็นคาเฟ่ค่ะ ร้านกาแฟ จะมีกาแฟอร่อยๆ พิซซ่า ด้านในบรรยากาศ โล่ง สบายตานะคะ ที่นี่ตอนเย็นบรรยากาศดีมาก ตอนนี้เขาจะมีเพิ่มพวกอาหาร และเครื่องดื่ม มีดนตรีสดด้วยนะคะ ตอนกลางคืน ใครอยู่บริเวณ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ก็ลองแวะมา
บรรยากาศทางในนี่คือ
ชมกันได้ มาชมมาชิมกันนะคะ
ร้านกาแฟนะคะ สวนกาแฟ ด้านนอกตอนนี้มี นั่งฟังดนตรีชิลๆ อยากไปข้างนอกก็ได้ค่ะ เป็นซุ้มๆก็จะเป็น เป็นซุ้ม ที่นั่ง บรรยากาศรอบๆนะคะ ทุ่งนา
บรรยากาศรอบนอกเป็นทุ่งนาค่ะ ทุ่งนาได้ยินเสียงจังหรีดเสียงนก อยู่ด้านข้าง เขาจะเป็นรีสอร์ทนะคะ รีสอร์ทเขาจะมี หลายห้องอยู่ค่ะ บรรยากาศดีมาก เราหามุมถ่ายรูปกัน บริเวณรอบๆนี่ถ่ายรูปสวยนะคะ ใครชอบบรรยากาศเงียบสงบนะคะ แนะนำรีสอร์ทณัฐชาฟาร์มนี้เลยค่ะ เงียบสงบค่ะ บรรยากาศดี ไม่วุ่นวายค่ะ อยู่ออกนอกเมืองเข้ามา ใครอยากมาพักผ่อนก็แวะมาสอบถามด้านรีสอร์ทเขาได้นะคะ อันนี้เราแวะมากินข้าวก็เลยถ่ายบริเวณรอบๆให้ทุกท่านได้ดูนะคะ รอบๆบรรยากาศ สวยงามมากค่ะ อำเภอรัตนบุรีนะคะเดี๋ยวเราจะให้แอดมินเที่ยวกันเลยนะคะ บรรยายบริเวณณัฐชาคาเฟ่ยามค่ำคืนนี้
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ณัฐชาคาเฟ่นะครับ อยู่ที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์หลายคนบอกว่า มีอย่างนี้ด้วยเหรอ มีจริงๆครับวันนี้สวยมากเลยนะฮะแดดร่มลมตกด้วย เราดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันครับ ทุ่งนาตอนนี้เขียวขจี นาข้าวตรงนี้เป็นของที่ณัฐชาคาเฟ่นะครับ ก็ปลูกไว้สำหรับให้พวกเรานะมาถ่ายรูปกันนะครับมุมนี้พลาดไม่ได้เลยจริงๆเป็นชิงช้าแล้วก็มีซุ้มให้นั่งนะฮะแล้วก็บอกว่าคุณมาที่ณัฐชาคาเฟ่ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องมาสั่งเครื่องดื่มหรืออยากจะสั่งเครื่องดื่มสนับสนุนก็ไม่เป็นไรก็มานั่งทำงานทำอะไรได้นะครับ นั่งกันตั้งแต่เช้าเลยบางคนสั่งกาแฟอ่าแล้วก็นั่งกันตั้งแต่เช้าเลยนะจนถึงเย็นเลยก็นั่งได้นะครับแต่ทางที่ดีมาก็ช่วยอุดหนุนเขาหน่อยก็ดีนะฮะจะได้เอาไว้เป็นค่าฟืนค่าไฟให้พวกเรานะครับแต่ถ้าคิดว่าเอ๊ะฉันไม่ชอบกินกาแฟเราก็มีอาหารหลายอย่างนะครับอาหารหลากหลายเมนูทั้งสไตล์ฝรั่งสไตล์ยุทางยุโรปหรือว่าจะเป็นพื้นๆแบบพวกข้าวผัดกระเพราอะไรพวกนี้ก็มีนะครับเอาเชิญกันแล้วกันที่ณัฐชาคาเฟ่อยู่ที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เรามาเที่ยวกันเลย
เหมือนบินโดรนเลยนะ ส่งซุปเปอร์มาพอดีเลย แสง มันกรอบไง
ฝากท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องพวกเราด้วย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ
มีต้องสั่งในออนไลน์